สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่3เดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางต่องวดรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ เป็นแนวทางเพื่อนบ้านมื้อแลงพร้อมนะคะพี่น้องคะสุดนี้ไปได้ทั้งเพื่อนบ้านมื้อแลงกับรัฐบาลไทยวันที่16นะคะพี่น้องคะเว้าถึงแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ เราให้แนวทางมา วันที่31มกราคมชุดนี้ปู่เราตั้งใจว่าสิเป็นรัฐบาลไทยวันที่1กุมภาพันธ์พร้อมแล้วก็วันที่31เพื่อนบ้านพร้อมนะคะพี่น้องครับบัดนี้ปู่เราลืมนี่พี่น้องคะบัดนี้ปู่เราลืมนะคะลืมว่าให้เป็นวันที่1กุมภาพันธ์พร้อม บัดนี้แอดไปเลือกตั้งอบจ.มาบ่ายโมงแล้ว ปู่เราว่าโอ๊ยสุดนี้ ลืมบอกให้เขียนเป็นวันที่1กุมภาพันธ์พร้อมว่าซั่นพี่น้องเข้ามาเป็น51ตรงๆพี่น้องคะเอากระบอกเป็นหยังนะคะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ติดตามคือเก่านะคะสำหรับแนวทางของปู่วัดป่าอุดรไปทั้งเพื่อนบ้านและก็รัฐบาลไทยชุดนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
มีเพื่อนบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ
มีเพื่อนบ้านค่ะ
เอาเพื่อนบ้าน แต่ว่ามื้อนั้นปู่บอกวันที่ผิดเด้อมื้อนั้นแม่ FC เพิ่นจะดี จังได๋ผู้ใดนำบ่ มื้อวันที่31นะปู่บอกว่า กันปู่ลืมบอกให้อันแอดมินลงเป็นวันที่1นะมื้อบอกยามมื้อแลงแม่ ยามมื้อเช้าก็เป็นวันที่1แม่
ค่ะ เดี๋ยวสิให้ FC เพิ่นเบิ่งนำค่ะปู่ค่ะ
เออ
ให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนค่ะ
เพราะว่าเลขปู่เขาทั้งเลขฝันทั้งเลขธูปนะ
ค่ะ โอ้แต่ว่าปู่ว่าเป็นลาวแม่นบ่คะปู่
แม่นเลขปู่มันก็จังซั่นล่ะพวกเป็นลาวปู่ก็ได้บอกลงวันที่นะปู่ว่าลงวันที่ก็เลยลงไปที่จริงมันต้องลงวันที่1อะนะ
ค่ะปู่
บัดนี้ปู่มันบอกแอดมินไปลงเป็นวันที่31นะ
อืมค่ะปู่
เพราะว่าเลขปู่นี่มัน ไปทางลาวทั้งเงินรัฐบาลนะเพราะว่ามันเป็นเลขความฝันนะ
ค่ะ
มันเข้าทั้งเลขฝันทั้งเลขธูปเด้
แม่นค่ะปู่เลขธูปแม่นบ่คะที่5115ที่ปู่ตัดออกมาให้นี่
แม่นเลขธูปเลขฝันยังเข้าตรงๆเพราะอันนั้นเก้าผู้ฝันไปตัดไม้ไผ่เห็น951อ่ะนะ
ค่ะ ค่ะปู่
951ก็งานนะผู้มันก็เข้าทั้งสองอันนี่แหละฮะ
915ค่ะ แม่นแม่นค่ะปู่ให้อันฝันนี่915 615แล้วก็อันธูปนี่851 215แล้วปู่ก็ตัดให้5115ค่ะ
ธูปมัน2 251ก็215ชื่อปุ๊บอ่ะ
215 ค่ะ
ปูจุดธูปขอปูนนะ
ค่ะ
บัดนี้ปูเลยมาฝันนั่นว่าไปได้ตัดไม้ไผ่นะปูเลยตีมันเคยเข้าทั้งกันทั้ง5115นะ
ค่ะ
มันเลยเข้ากันทั้งความฝันทั้งเลขธูปผู้ขอน้ำปูนะเข้าทั้งสองอย่างนะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ปู่มันบอกแบบนี้ลงบัญชีผิด ปู่มันไปบอกลงวันที่31
ค่ะ
31ยังมื้อเช้ามันก็เวลาสักที่หนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ปู่ว่าที่บอกมาลงวันที่หนึ่งมื้อเช้ามันก็เป็น31นะปู่ก็เข้าใจว่ามันปู่เว้าถือแล้วบัดมาเบิ่งในคลิปมันบ่แม่นมานี่ปู่ลงวันที่ให้ลงวันที่ผิดนะ
ค่ะ
พอยามมื้อเช้าปู่เลยมาฝันมาแต่เห็นป้าเขาโว้ยเลยเขาแล้วปู่ยังว่านี่
ก็เขาอีหลีปู่ค่ะเขารัฐบาลไทย
บัดปู่มันมาเบิ่งคลิปมันเป็น ปู่มันมาเบิ่งคลิปมันแอดมินนั่นบอกแอดมินลงเป็นวันที่31โอ้ยวันที่31นั่นมันสิมื้อเช้าก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยเป็นการว่าวันที่ผิดยามมื้อเช้าเลยบ่ได้แก้นะ
ค่ะ
ยามมื้อเช้าปู่มันเลยไปบ่ได้บอกแอดมินแก้วันที่นะพอเรียกปู่มันก็ไปสองอย่างนั่นล่ะไปทั้งรัฐบาลลาวทั้งไทยนี่ล่ะมันเลขฝัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลขจุดธูปบ่แม่นเลขสูตรเลขคำนวณคือเพิ่น
ค่ะ
แย่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้ยังไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่นบอกจังค่อยรู้ผมสินะ
ค่ะ
เอามันไปหยังผ่านแล้วก็ผ่านไปเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มี FC เพิ่นได้น้ำปูดอกมาขึ้นก็โอนก็มาอยู่โอนมาทำบุญน้ำปูแน่ว่าซั่น
อ๋อ ค่ะปู่
เพิ่นได้น้ำปู
ค่ะ
เพิ่นโอนเข้ามาเมื่อคืนก็โอนเข้ามาทำบุญน้ำปูอยู่อยากทำบุญน้ำปูว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นได้น้ำปูนั่นล่ะมันก็ตรงๆเนาะ5115ผู้ก็บอกกลับพร้อมเนาะ
ค่ะ
เลขธูปก็มันก็15กันเท่ากับครับ51มันก็เข้าตรงๆเนาะ
ค่ะ
เอามื้อนี้ล่ะวันที่3เนาะ
ค่ะ
เอาผู้ที่ตามเลขธูปอีกเด้อ เพราะว่าหาเทียมันมาเพราะว่ามันออกนำกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ของรัฐบาล ไทยกับลาวมันสิมานำกันเลยวันต่อไป
ค่ะ
เห็นว่าวันนั้น00 00ออกไทยแล้วกลับไปออกลาวอีกเห็นว่า
ค่ะ
00นั่นน่ะ
ค่ะ
เอา215
215ค่ะ
ผู้บอกตัวเลขแล้วผู้ที่บอกความฝันสู่ฟังกันในเวลาผู้บอกตัวเลขก่อน215แล้วก็1กับ0มันเป็นตัวเดียวกันกับ205
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็120
ค่ะ
นี่แหละมีสามคู่นี่แหละ
ค่ะปู่
แล้วก็เขาก็ตัดสองตัวมันเขาก็ตัดสองตัว
ค่ะ
20 05 15
ค่ะ
แล้วก็45 44
45แล้วก็44บ่ค่ะปู่
45แล้วก็44
45แล้วก็44ค่ะ ค่ะ
เอาผู้ที่บอกพวกฝันสู่ฟังกันเนี่ย
ค่ะ
มันสิมาตรงกันกับเลขธูปเลยนะ
ค่ะ
ผู้ฝันมา เขาเจ้าเป็นงาน เขาเจ้าเป็นงานบ้านนั้นเขาเจ้าเป็นบุญเป็นงานผู้ได้ ไปเบิ่งเที่ยวงานเดือนนี่แหละไปเห็นเด็กน้อยนอนอยู่มันดึกนะเขาเล่นดึกเด็กน้อยนอนอยู่มันบ่มีผ้าห่มมันสิหนาวในบุ
ค่ะ
มันสิดึกมันสิบ่กลับบ้านเป็นในบุผู้เลยที่ไปหาผ้าให้มันห่มนะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ยางไปโดนเตือกผู้ว่าท่านได้ผ่าอยู่เสียงระเบิดแตกตึ้มเลยนะ
อืม
เสียงระเบิดแตกอยู่ท่านมองเขาเบิ่งมาล่ำนั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้ก็เลยเฝ้าเรียนมาบ่ทันหอดซ้ำผู้หูเมียก่อนฟันหน่อยไหม
อืมค่ะปู่
ผู้ก็เลยว่ามันสิมาตัวเก่านี่ล่ะจังหรอมันสิ เลข151สิกลับมาบ่จังหรอ
ค่ะ
เพราะผู้เห็นเด็กน้อยนะ
ค่ะ
น้ำปูก็หาอยู่แล้วเด็กน้อยก็ดึงอยู่แล้วนะ
อืมค่ะปู่
ปูก็เลยว่าเอ้าคือมันสิเลขธูป ที่กลับมาบ่จังเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าปูก็เลยมาจับเอาใส่สามตัวคือเขาน่ะเพราะว่าปูจุดธูปมันได้215นะ
ค่ะ
แต่ว่าปูเห็นเด็กน้อยนี่ ปูว่ามันต้อง5115อยู่แล้วนะ
ค่ะ
นั่นแหละปูก็เลยมาเอาใส่กันกับเลขธูปคันนั้นมันเป็นระเบิดแตก มันเป็นอาจจะเป็นศูนย์ปูก็เลยเอา205นำนะ
อืมค่ะปู่
เนี่ยปู่ก็เห็นเล็กน้อยเพราะว่าปู่ก็เลยตีเป็น120นำ
ค่ะ
เพราะว่า ระเบิดนี่มันกันว่าคันมันแตกมันเป็นศูนย์เนี่ยระเบิดปู่เคยฝันเห็น
ค่ะ
มันสิเป็นศูนย์เลยว่าต่อไปอย่าว่ามา00เด้อ อันของรัฐบาลลาวก็เลยเอาไว้บ่
เอาไว้ค่ะ
เอาไว้เม็ดนึงเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมานำกัน00นี่พอระเบิดแตกนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็น00เนอะเพราะว่าเอาแค่20 20อะไรกันมา00เนี่ยจังไดเอา
ค่ะปู่
มันเป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้ค่ะปู่คะ
หาที่มาจากไสถามกูได้ไหมล่ะ
มาจากไสครับปู่
หาซี่นี่ที่หานี่ มาจากผู้เมื่อนั้นผู้ฝันเห็นเขา
ค่ะ
ฝันเห็นเขาแล้วก็เลยมาเห็นขั้วอยู่ตารางรถเขาสิแก่รถผู้นี่สิแก่ขั้วไป ส่งขั้วน้องค่ายผู้บอกสุพรรณเงินบ่
ค่ะ
ผู้ฝันเห็นรถผู้นี่มันผู้เสียวแต่ทะเบียน201แม่นบอก
ค่ะ
อันนี้ผู้มันเรื่องมารถ6 ล้อนี่ผู้เรื่องมา600ผู้คิดซื่อๆว่าเอ๊ะมันสิบ่มา600นำบ่ผู้คิดซื่อๆผู้มันบ่ลงนะผู้เลยเอาแต่ทะเบียนมันเลยออก700เห็นบ่
ค่ะปู่
นั่นล่ะบัดนี้ผู้เห็นกล้วยนี่ผู้เลยว่าเห็นกล้วยนี่มันบ่ อันมันบ่เป็นซี่ๆก็มันจะเป็นซี่
เออเออ
หานะ เพราะว่าผู้เป็นน้ำหาอยู่แล้วกล้วยเป็นซี่นะ
ค่ะ
นั่นน่ะมันเลยเป็นว่ามันมีเลขสี่หาซี่มาจากไสนั่นล่ะผู้เลยเอาจากตัวนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
เห็นกล้วยหลาย ผู้ว่าน้ำผู้ก็เป็นหาอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำกล้วยเป็นซี่แต่ว่ากัดเจียวแต่กล้วยเนี่ยมันจะเป็นซี่ซี่ผู้เลยว่าเอา ที่หาที่กับซี่ซี่นั่นนะ
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
มันก็มีบนไม่ลางเนาะ
ค่ะ
มันก็มีบนไม่ลางนะ สิว่าหลายตัวมันบ่แม่นเนี่ยเพราะว่าอันนึงอาจจะเป็นบนอันนึงอาจจะเป็นล่างนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวงกลมแดงเลย215
ค่ะ ปู่คะชุดนี้เป็นทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลเพื่อนบ้านบ่คะ
เกี่ยวสองอย่างบอก
เดี๋ยวมันสองอย่างหมดนั่นเลยค่ะปู่
ได้คือกันกันนะเทีย กันมันบ่มาเล่าก็คือไปใส่รัฐบาลก็ได้คือกัน
เขียนเพื่อไว้คือจังวันที่31วันหนึ่งปู่บ่ได้เพื่อหั่น ว่า
นั่นล่ะปูว่ามันลงให้โยมถือแล้วบัดปูมาเบิ่งอยู่ในคลิปว่าเป็นลงวันที่31ไอ้หาเอ้ยหา31จังได๋บ่ได้ปืนก็วันที่1อยู่แล้วซั่นดอกก็ลงวันที่1เลยก็บอกปูลืมบอกอะนะ
วันที่หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเอาลงเป็น ทั้งรัฐบาลนั่นก็ได้
ค่ะ
คันมือแรกมาเล่าก็คือปู่ก็ให้เน้นทั้งลาวก่อนนี่ละ
ค่ะปู่
ให้ลงสองอย่าง เอา
ค่ะ
ไปเที่ยวเปลี่ยนบ้านก่อนนะ
ค่ะ
ยังว่าปู่ยังโอ้ยเข่าทั้งบนทั้งล่างไปไหนก็ไปลงวันที่ถือย่ำมือเศร้าปู่มันว่าได้แปลวันที่ไหบัดนี้
ค่ะ
เห็นว่านั่นปู่โทรกลับขึ้นไปบอกเอ็มมินว่า ปู่บ่ได้อันนั้นน่ะ
ลงทูบ
ปู่เลยแต่เลขถูกมันเป็นวันที่31ผลมันเป็นไทยลาวพุ่นน่ะปู่ยังโทรกลับบอกเอ็มมินอยู่นี่
แม่น แม่นค่ะปู่
มันเป็นเวลามันกลายไปแล้วตัวละมันเที่ยงกว่าแล้ว
แม่นล่ะค่ะสิเข้าบ่ายแล้วเนาะข้าน้อยก็จนไปเลือกตั้งมาแล้ว
นั่นล่ะ นั่นล่ะปู่ว่าสิบอกเอ็มมินเปลี่ยนวันที่ว่าจากวันที่31จะเอาเด้อเอาเป็นวันที่1นะปู่ว่าสิบอกนะ
ค่ะ
พอมันกลายเวลาไปแล้วปู่ก็เลยว่าเอาตามหัวมันดอกมัน เป็นผู้พี่ดวงมันสิได้เองดอกกันนะก็มีผู้ใดน้ำปูอยู่สิละ
ค่ะ ค่ะปู่
เพิ่นแบบพวกมาทำบุญน้ำปูอยู่เพิ่นได้น้ำปู
ค่ะ
แค่ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
เอาเพราะว่าถือว่าบ่พลาดดอกรัฐบาลไทยก็ได้มันเข้าอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้น้ำปูอยู่เขาเจ้าหูจักอยู่
ค่ะปู่
เอา มื้อแลงก็2 ทุ่มก็มีโชคมีหมันตั้ง FC มินเด้อ
ค่ะ
เอาเงี้ยๆปังๆเลยน้ำปู คนประเทศคือเก่าละ
ค่ะ
เอาเจ้าโชคมันมื้อแลงก็ได้แต่คาปลาทูคาปลากระป๋อง
ค่ะ ค่ะปู่
ผู้ใดที่ตามผู้ก็เลยบอกคนกดไลค์กดแชร์เนี่ยซี่กดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำพ่อมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
เป็นกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยน้ำปูลงไปก็ได้เห็น แต่ว่ามือนั่นปูบอกวันที่ผิดที่ลีละขอโทษ FC เพิ่นหลายๆปูลืม
ค่ะ ค่ะปู่
วันที่31นั่นน่ะ
ค่ะ
เอาสมีเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะสุดนี้ไปได้มือแรกนี่ก็ไปได้นะคะวันที่16ก็ไปได้นะคะพี่น้องคะ เอาแนวทางของปู่ค่ะมี215 205 120 20 05 15 45 44กับ00ค่ะปู่แล้วเน้น215นะคะพี่น้องคะเน้น215นะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ เอาบัดนี้แอสไอพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะวันที่31ชุดนี้ปูตั้งใจว่าวันที่31กับวันที่1กุมภาพันธ์นะคะพี่น้องคะแต่ว่าบัดนี้ปูเล่าก็เลยลืมบอกว่าวันที่1พร้อมหลังจากที่แอดไปเลือกตั้ง อบจ.มาปู่เราโทรมาบ่ายกว่าแล้ว ว่าชุดนี้นั่นเป็นไทยนำเด้อว่าซั่นพี่น้องโอ้ยไอ้ก็ลงบ่ทันแล้วเนาะฮะมันอันบ่ายแล้วแม่เนาะบ่ได้สิลงทันพี่น้องคะนี่เด้อพี่น้องเด้อที่ผ่านมานะคะก็เป็น51ตรงๆช่องอื่นเพิ่นมาเอาเพิ่นก็ได้ชุดนี้ล่ะรัฐบาลไทยนะคะก็เขามาเป็น51ตรงๆนะคะ ของปู่ค่ะพี่น้องคะงวดนี้นะคะแอดก็เลยป้องกันความผิดพลาดก็เลยเขียนทั้ง 3 ทั้ง 16 พร้อมนะคะพี่น้องคะเพราะว่าแนวทางของปู่เราเป็นความฝันเนาะเราบ่ได้เป็นคำนวณนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านมือแรงของปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล แนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอาแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี